โอเคนะครับ โอเค ก็ไม่รู้จะมีใครมาดูบ้างนะครับ โอเค ผมจะมาทดสอบสตรีมสดนะครับ ลองเล่นเกมมั่วๆซั่วๆดู ตืดตืดตืด ดูแอป Gusher หรือ Gusher หรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่ง BlockLauncher หรือ Minecraft นะ ผมไปได้ไปลง texture pack มาอย่างซูเปอร์ เอาแล้วออกทำไมเนี่ย เออ เอาเข้ามาสิครับ ขาวเลยนะ เข้ามาเนี่ย ผมจะให้มาดูแบบ Nether Link นะครับ ที่เดินทางเร็วกว่าเดิม8เท่านะครับ โอเค นี่ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ ลบมันทิ้งดีไหม ไม่ลบดีกว่า นี่ Nether Link ของผมนะ โอเค ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูทางตรงนั้นก่อน ทางตัว ทางจุดหมายปลายทางของ Nether Link นะครับ ก็เดินไปครับ เดินไป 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 โอ้ ขายตูด จึ๊บ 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 แล้วมันก็เด้งดึงจังเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินนะครับ โอ้โห จะมีใครดูหรือยังอยากรู้ ก็เดินไปครับ มันอาจจะไกลนิดนึง จริงๆมันก็ไกลแหละ ขอเป็นครีเอทีฟบินไปเลยก็แล้วกัน อ๋อ โอเค โอ้โห เดี๋ยว อาจจะมีเสียงแทรกนะครับ เดี๋ยว มีบั๊ก โอเค ไปแล้ว เนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ครับ บินไป บินไป มันจะเป็นแนวราบต่อกับเขต forest ธรรมดานะ มันก็จะเจอประตู Nether Portal นะครับ นี่ ตรงนี้นี่ครับ Nether Portal แล้วก็จะมีหีบก็มันค่อนข้างไกลเลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยววาร์ปกลับบ้าน กลับที่เดิม teleport 2รอบ โอเค กลับมาที่เดิม โอเคครับ ผมจะเดินทางด้วยความเร็วกว่าเดิม8เท่านะ เพราะเมื่อกี้มันก็ไกลอยู่แล้ว เดี๋ยวทางเข้าบ้าน ทางเข้าบ้าน โอเค จับตาดูให้ดีนะครับ นี่คือ live stream โอเค จะเข้าไปละ เข้าไป โอเค ไปแล้วครับ โอ้โห ในนรกทำไมมืดจังเนี่ย ถึงแล้วครับ ในทางตีมโง่ๆนะ โคตรโง่ แล้วก็เดินกลับ ค่อยสอนทำตอน Let's Play นะ แล้วอะไรก็ติ้งมา เดี๋ยว ขอลบทิ้งก่อน โอเค show connection บ้าบอแล้ว ไป กลับ โอเค การทดสอบนะไม่ได้ลีฟจริงจัง โอเคนะครับ การลีฟแบบโง่ๆ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว End Event.